ผมได้มาอยู่ที่บ้านอาจารย์เลื่อนแล้ว ก็คือว่าเลขคำนวณเข้า แปดสาม ของงวดที่แล้วนะครับผมนี่ครับ ของงวดงวดนี้หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ
รายการนี้มีเนื้อหาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่าวันนี้มาพบปะกับหนุ่มอาร์มนะครับผมรายการนักล่าหวยนะครับผมนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันไว้กับรายการนักล่าหวยและทางเพจ Facebook นะครับผมนะครับกับล่าหวยสองเลขนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมได้มาอยู่ที่บ้านอาจารย์เลื่อนแล้ว เพราะว่าทำไมถึงได้มาอยู่ที่บ้านอาจารย์เลื่อนก็คือ วันนี้เนี่ยหนุ่มอาร์มคนหนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวยนี้ มาที่นี่เพราะว่าเคยมาเคยมาถ่ายอยู่ใครลงช่อง YouTube ทางหนึ่งแล้วก็ก็คือว่าเลขคำนวณเข้า แปดสาม ของงวดที่แล้วนะครับผมแล้วแกคำนวณได้ใกล้เคียงได้มากมาได้มาสองศูนย์แปดมันออกศูนย์แปดสามนะแกคำนวณได้มาสองศูนย์แปดก็คือว่าผิดไปแต้มเดียวนะครับเดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อเลย นะครับมาตามต่อกับอาอาจารย์เลื่อนเลขคำนวณนะครับผมก็ จะตามต่อให้ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางรายการนักล่าหวยแล้วก็ทางเฟซ เฟซบุ๊กนะครับกับล่าหวยสองเลขนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ อ่ะมาครับผมนะครับนี่ครับคืออาจารย์เลื่อนนะครับผมได้คำนวณเลขมาแล้วครับผมนะครับของงวดงวดนี้หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมเห็นเลขตัวนี้แล้วนะครับเห็นเลขตัวนี้แล้วคิดถึงหวยก็ต้องคิดถึง mawingold ด้วยนะครับผมนะครับ คิดถึงหวยแล้วก็ต้องคิดถึง mawingold นะครับลองเข้าไปดูกับ mawingold ดูนะครับผมนะครับหรือว่าท่านจะเอาลองไปเสี่ยงโชคดูกับฮานอยเย็นนี้หรือหวยลาวเย็นนี้หรือหวยมาเลนะครับผมหรือหวยหุ้นหวยยี่กีนะครับผม ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นหวยรัฐบาลนะครับเพราะว่าคำนวณแม่นมาสามตัวตรงงวด หลายงวดแล้วนะสองสามงวดแล้วนะครับผมนะครับ นี่ครับอาจารย์เลื่อนอาจารย์อาจารย์เลื่อนสวัสดีครับผม
ครับผม
นะครับเนี่ยอาจารย์เลื่อนครับผมที่ที่เป็นอ่า เลขคำนวณกับอาจารย์เลื่อนนะครับที่เอามาให้ดูตรงนี้แล้วนะครับผมนะครับก็ได้คำนวณมาสามตัวตรงมาหลายงวดแล้วนะนะครับผมนะครับ
ครับครับ
ก็งวดนี้ตามต่อกันเลยเนาะอาจารย์เลื่อนนะ
ครับตามต่อไปเลย
ครับผมนะครับ โอเคครับผม
ถ้าถ้าหยุดตามเลยเสียดายนะ
ใช่ไหม
เออ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมนะครับนี่ครับเลขที่คำ
เสียดายเสียดายแน่
เลขที่คำนวณมาแล้วนะครับก็ดูดูเอาไปนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมนะครับเราจับคู่ได้เลยนะครับ เอาไปดูได้เลยว่า อ่าจะเข้าให้สูตรแบบไหนหรือว่าจะเข้าหวยฮานอยหรือว่าจะเข้า หวยรัฐบาลหรือว่าจะเข้าหวยยี่กีนะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับ อยากจะหาที่เสี่ยงก็ต้องไป ไปที่ mawingold นะครับ แต่ท่านไหนที่ยังไม่มีที่เสี่ยงลองไปที่ mawingold ดูนะครับลองไป add ดู ลองไปสอบถามแอดมินดูว่า mawingold มีอะไรให้ท่านผู้ชมได้น่าลุ้นน่าค้นหานะครับ ลองเข้าไปดูนะครับผมกับ mawingold ครับ ก็ลองเอาไปเอาไปเสี่ยงดู กับอ่าฮานอยเย็นนี้หรือว่าหวยลาวหวยหุ้นหวยยี่กีหวยมาเลนะครับลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับอย่างที่ผมประกาศบอกไว้ว่า เห็นตัวเลขแล้วดูแล้วเนี่ย คิดถึงอะไร คิดถึงหวยก็ต้องคิดถึง mawingold ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ย mawingold ครับผมนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มกับรายการนักล่าหวย และทางเพจ Facebook อ่าล่าหวยสองเลข ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเฮงเฮงรวยรวยๆกับ mawingold ครับผม